สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับเล่าสู่กันฟังวันนี้นะครับก็จะมาในส่วนของ คุณค่าทางจิตใจนะครับคุณค่าทางจิตใจก็จะมาพูดถึงเหรียญพระเดชพระคุณท่านเนาะเป็นพระสงฆ์ที่อยู่แถวแถวบ้านมนนั่นเองนะครับซึ่งท่านก็ ออกเหรียญรุ่นแรก เนาะรุ่นแรกแล้ว แม่ แม่ของมนเองก็ได้ไปทำบุญที่วัดท่านเนาะได้ไปเขาเรียกว่าไปถือศีลปฏิบัติธรรมนั่นแหละแล้วก็ได้เหรียญของท่านมานะครับ เหรียญนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่เป็นเหรียญรูปใบโพธิ์เนาะมีลักษณะเป็นเหรียญรูปใบโพธิ์แล้วก็มีรูปของท่านมีองค์ของท่านอยู่ อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น ชื่อของท่านนะครับก็ของชื่อของท่านก็คือเป็นพระครูโพธิธรรมาภินันท์นะครับเป็นพระครูเนาะที่อยู่ที่ วัดโพธานะครับวัดโพธาตำบล หนองไผ่ล้อมอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ก็คืออยู่ตัด <laughs> อยู่ติดกับอำเภอห้วยทับทันที่เป็นบ้านเกิดของหมนนั่นเองนะครับแม่ก็ได้ทำบุญแล้วก็ได้เหรียญนี้มานะครับ เหรียญนี้มีความสวยงามเนาะออกแบบเป็นรูปใบโพธิ์ก็จะเป็นเหรียญทองแดงนะครับเป็นตะกั่วผสมทองแดงนะก็จะสวยงามเลยทีเดียวเนาะก็จะมีลักษณะที่ออกแบบตามรูปลักษณะของใบโพธิ์แล้วก็มีรูปท่านนะครับซึ่ง เป็นถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านที่ออกนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะ ตัวนี้เป็นด้านหน้าส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับตรงกลางก็จะเป็น ยันเนาะเป็นลักษณะการเขียนยันตรงกลางเหรียญนะครับเป็นยันแล้วก็จะ จะเขียน รอบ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 ๆเหรียญนะครับเขียนว่า วัดบ้านโพธานะครับตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ก็คือเป็น บ่งบอกถึง ที่อยู่ของเหรียญที่อยู่ของท่านนั่นเองนะครับก็จะเขียนไว้ให้ชัดเจนเนาะแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นยันแล้วก็มีอักษรอักขระนะครับลงอักขระนะครับ สร้างในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับสร้างในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับตัวนี้เป็นด้านหลังของท่านนะครับ ด้านหลังก็คือเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ชัดเจนให้เห็นนะครับนี่คือรูปที่ชัดเจนที่ ให้ทุกท่านได้เห็นด้านหน้าและด้านหลังของ ของเหรียญนะครับซึ่งถือว่ามีความสวยงามเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็น พระครูพระเดชพระคุณท่านที่ ได้สร้างเหรียญแล้วก็มอบให้กับ สานุศิษย์ทั้งหลายที่ไปร่วมทำบุญ แล้วก็ แม่ของผมก็ได้ไปเนาะก็เลยได้รับเหรียญนี้มาเขาแม่ก็เลยเอามาให้ให้ผมผมเองก็จะเป็นคนไม่ห้อยพระนะไม่ไม่มีพระติดตัวเลย แต่เราได้รับเหรียญอะไรก็ตามได้จากที่ไหนก็ตามเราก็จะมาเก็บสะสมไว้ ในหิ้งพระไว้บูชากราบไหว้นั่นเองนะครับก็เลยเป็น ส่วนหนึ่งที่นำมาเสนอเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆได้รับชมได้รับชมรับชมรับทราบไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประวัตินิดนึงเกี่ยวกับ พระครูเนาะเดี๋ยวเล่าประวัตินิดนึงเพื่อให้เพื่อนๆได้รับทราบเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ครับในส่วนของพระเดชพระคุณนะครับพระครูโพธิธรรมาภินันท์นะครับหรือว่าเราเรียกสั้นๆตามท้องถิ่นก็จะเป็น พระอาจารย์สยามหลวงพ่อสยามนั่นเองนะครับท่านก็ เป็นเจ้าคณะตำบลชั้นเอกนะครับ ของตำบลโนนไผ่ล้อมนะครับก็เจ้า ท่านก็เป็นเจ้าคณะตำบลเนาะชั้นเอกนะครับ วัดของท่านก็สังกัด เป็นมหานิกายนะครับ ก็ต้องบอกว่า ไทยเราเนาะก็จะมี วัดหรือว่าพระที่สังกัดมหานิกายกับธรรมยุทธ์ธรรมยุทธ์หรืออีกอย่างหนึ่งเราก็เรียกว่าวัดป่านั่นเองเนาะ มหานิกายเราก็เรียกว่าวัดบ้านตามภาษาพื้นบ้านของเราที่เรียกเรียกกันนะครับตัวนี้ก็เพิ่มเติมให้ทุกท่าน ได้ทราบอีกนะครับ กับในส่วนที่เหรียญที่เราเก็บไว้เนาะก็มีแค่เหรียญเดียวนะครับเหรียญเดียวแต่ถ้าเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตก็ค่อนข้างจะมีคนค้นหาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะเพราะว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับพุทธศิลป์นะครับพุทธศิลป์ก็คือลักษณะของการออกรูปแบบ ออกเหรียญแบบรูปแบบใบโพธิ์เป็นลักษณะเด่นแล้วก็มีองค์ท่านอยู่ตรงกลางมีชื่อมีอะไรเรียบร้อยเนาะลักษณะนี้เราเรียกว่าเป็นพุทธศิลป์นะครับ พุทธศิลป์ก็คือการออกแบบด้วยศิลปะของพุทธศาสนานะครับใบโพธิ์ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของ ของพุทธศาสนาอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับเราก็จะเรียกว่าพุทธศิลป์แล้วก็มี มี เขาเรียกว่า ไอ้ร้อยไว้ร้อยคล้องคอเนาะตัวนี้ เป็น ตัวที่ใช้ในการที่จะคล้องคอได้นะครับก็ใครที่มีอยู่ก็สามารถที่จะเอาไปใส่กรอบ เนาะหรืออาจะเก็บไว้บูชาไว้เป็นที่ระลึกหรือเป็นความทรงจำให้ นึกถึง คุณงามความดีของพระคุณท่านเนาะเป็นสิ่งที่ดีและอย่าลืมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับถ้าเรามีพระดีมีอะไรดีละเราก็ต้องประพฤติดีปฏิบัติชอบตามขนบธรรมเนียมตามแบบแผนที่ท่านเคยปฏิบัติเอาไว้มันก็จะส่งเสริมให้เราพบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะขอพรหรือว่าทำอะไรก็ก็จะสำเร็จตามความปรารถนาของเรานะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับเป็นคลิปที่นำเสนอเกี่ยวกับ เหรียญของพระเดชพระคุณเนาะที่เป็นรุ่นแรกแล้วก็ มีอะไรขาดตกบกพร่องหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถพูดคุยได้นะครับในคอมเมนต์เนาะแนะนำติชมได้นะครับ แล้วก็ฝากเอาไว้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย